วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่อง หลักฐานในการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และนายกอบต.พร้อมทั้งค่าธรรมเนียมในการสมัคร จากคำถามที่ว่า หลักฐานที่ใช้ในการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และนายกอบต.ประกอบด้วยอะไรบ้าง ต้องยื่นที่ใด และมีค่าธรรมเนียมในการสมัครอย่างไร ในเรื่องนี้ขอตอบว่า การสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และนายกอบต.ให้ผู้สมัครยื่นใบสมัครต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบล พร้อมทั้งหลักฐานการสมัครและค่าธรรมเนียมการสมัคร ดังนี้ หนึ่ง ใบสมัครรับเลือกตั้งตามแบบสถผทสี่ทับหนึ่ง สอง รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก หรือรูปภาพที่พิมพ์ชัดเจนเหมือนรูปถ่ายของตนเอง ขนาดกว้างประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร จำนวนตามที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลกำหนด สาม สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน จำนวนหนึ่งฉบับ สี่ สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน เล่มจริง พร้อมสำเนาจำนวนหนึ่งฉบับ ห้า ใบรับรองแพทย์ หก หลักฐานการศึกษา สมาชิกสภาอบต.ไม่ได้กำหนดวุฒิการศึกษา นายกอบต.ต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาตำบล สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภา เจ็ด หลักฐานการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นเวลาติดต่อกัน สาม ปี นับถึงปีที่สมัครรับเลือกตั้ง เว้นแต่เป็นผู้ไม่ได้เสียภาษีเงินได้ ให้ทำหนังสือยืนยันการไม่ได้เสียภาษี พร้อมทั้งสาเหตุแห่งการไม่ได้เสียภาษี ตามแบบ สถผทสี่ทับสอง และค่าธรรมเนียมในการสมัครรับเลือกตั้ง ประกอบด้วย นายกองค์การบริหารส่วนตำบล สองพันห้าร้อย บาท สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ ในการสมัครรับเลือกตั้ง ผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง ต้องมีการตรวจสอบตนเองว่ามีคุณสมบัติ หรือไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนด จำนวน ยี่สิบหก ข้อหรือไม่ ถ้าปรากฏว่าผู้สมัครขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัคร มีโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม ที่บัญญัติว่า ผู้ใดลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้ง ต้องระวางโทษ จำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น มีกำหนด ยี่สิบ ปี แล้วพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ